สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนกำลังอยู่channel ของเซล่าเมย ค่ะวันนี้นะคะไป Shopping คอมมานั่นเองนะคะ เป็นคอมของยี่ห้อ HP นั่นเองค่ะ เป็นรุ่น Touch 24 นิ้ว รุ่นอะไรก็ไม่รู้ นี้เราจะมา unbox กันนะคะมุมเดิมๆมุมเดิมๆก็ไม่ได้เห่อหรอก แค่อยากแกะถุงเฉย ก็ตอนที่ซื้อนะคะ เขาก็ได้มีการลงโปรแกรมให้นะคะ จากทางร้าน แต่คือก็จะมีค่าบริการ 600 บาทในการลงโปรแกรมให้กับพนักงานนะคะ แต่ส่วนตัวเครื่องเนี่ยราคา 24,000 ดูขออีโพย 24,990 บาทนะคะ วันนี้ก็คือฟังไปซื้อที่สาขาพารากอนนะคะ ที่ Power Mall นั่นเอง โอ้เชื่อ ซึ่งก็จะเป็นแบบว่าall in one นะคะ คือไม่มีเครื่อง CPU อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น โฟม ก็จะมีโฟมนะคะ แกะมาก็คือจะเป็นการบรรจุภัณฑ์ โอเค มาดูนะคะ อันนี้ก็คือเปิดมาอันดับแรกเจอเป็นเมาส์นะคะ ก็คือจะเป็นสีขาวแบบนี้ แล้วก็เป็นสายชาร์จนะคะ เหมือนแกะของขวัญจากซันตาคลอสยังไงงั้นเนาะ คีย์บอร์ดนะคะ สีขาว อุปกรณ์ต้องเป็นสีขาวหมดเลยก็จะมี mouse and keyboard mouse ต่อมาก็จะเป็นหน้าจอ 24 นิ้ว โอ้พระเจ้าทำไมมันหนัก
เจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ไม่มีคนช่วยยกอะ โอเค ที่เลือกซื้อ กลับด้านนะ ใครเอาไม้แขวนเสื้อไว้ตรงนี้ที่เลือกซื้อเป็นของ HP ก็คือชอบตรงไหนนะคะ ชอบตรงที่มัน มีที่ใส่ DVD ด้วยตรงนี้ ถ้าเสียบปลั๊กกดแล้วมันก็จะบรืดออกมาเลยนะคะ ก็เลยเลือกซื้อนี่แหละ ก็ไม่ได้อะไรไม่ต้องแพงเพิงอะไรมากขอแค่แบบว่าเสียบปลั๊กแล้วแบบว่ามีไฟ ก็โอเคแล้วนี่ค่ะหน้าจอ 24 นิ้วก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีกล้องด้วยนะ ถ้าเสียบปลั๊กก็จะมีนะ แต่ถ้าไม่เสียบปลั๊กก็ไม่มี ข้างหลังก็เป็นที่เสียบ USB ปลั๊กไฟนะคะอะแดปเตอร์อะไรทั้งหลายแหล่ที่เสียบหูฟังก็มีนะคะ มีหมดทุกอย่าง everything jingle bell โอเค ก็รีวิวไม่ได้เก่งอะไรเนาะก็ถ้าใครอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรข้างในนะคะ ก็ไป วิเคราะห์ดูหรือว่าไป search ดูนะคะ หรือว่าไปดูของคนอื่นที่เขาแบบว่ารีวิวเก่งๆแล้วกันเนาะอันนี้ก็คือเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ลองทดลองนะ ถ้าเกิดใช้แล้วเป็นยังไงจะมาบอกอีกทีนะคะ แต่ถ้าไม่มาบอกก็แสดงว่า ก็โอเคมันก็คงใช้ดีนั่นแหละ โอเคค่ะ วันนี้คลิปขอแค่นี้ก่อนละกันนะ นี่ก็มา unbox คร่าวๆนะคะ ไม่มีรีวิวอะไรทั้งนั้น โอเค คนเถอะของไมค์ก็จะเป็นแบบนี้ ไปแล้วค่ะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะ please โอเคค่ะ ไปแล้วอย่าลืมติดตามนะคะ ช่องเซล่า ตอนนี้คุณกำลังอยู่ channel ของ เฮ้ย channel ของใครเนี่ย